ข่าวสะท้อนไทย EP 5 นักเรียนม.2 วัย 14 ปี ถูกไฟดูดเสียชีวิตในโรงเรียน ตั้งกรรมการเร่งสอบข้อเท็จจริงการเสียชีวิตของน้องวายุ หลังถูกไฟช็อตดับหน้าตู้กดน้ำโรงเรียน ด้านครอบครัวเผยไม่ติดใจเอาความ เพราะเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปเหตุการณ์เด็กนักเรียนชายถูกไฟดูดตรงตู้น้ำดื่มและเสียชีวิตลง ซึ่งเกิดเหตุขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และมีการวิพากษ์วิจารณ์หลังพบว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นมีกลุ่มคนทั้งครูอาจารย์และผู้ใหญ่ที่อยู่ในบริเวณนั้น แต่กลับเข้าไปช่วยเหลืออย่างล่าช้า โดยเหตุการณ์นี้สืบเนื่องจากเมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.วันที่ 21 มิถุนายน 2567 ร้อยตำรวจเอกชัยสิทธิ์มณีการ รองสว.สอบสวน สภ.กันตัง จังหวัดตรัง รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกันตังว่ามีผู้บาดเจ็บจากไฟฟ้าช็อตเข้ามารักษาตัวและเสียชีวิต หลังรับแจ้งจึงรุดเดินทางไปตรวจสอบ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือเด็กชายวรวิทย์เทพสุวรรณหรือน้องวายุ อายุ 14 ปี ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนกันตังรัศดาศึกษา มีร่องรอยบาดแผลบริเวณหน้าอกและรอยแผลถลอกที่ใบหน้า จึงร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลกันตังชันสูตรพลิกศพ เบื้องต้นเชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าช็อต ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปยังโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษา ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุพบว่าบริเวณตู้น้ำดื่มที่ไม่ได้ใช้แล้ว มีร่องรอยเบรกเกอร์ สภาพมีรอยไหม้ดำ เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร จึงได้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตรัง มาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพื่อจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ข่าวนี้ถือเป็นกรณีศึกษาในด้านการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและมาตรการการทำงานในเชิงป้องกันในสถานศึกษา ขอให้การสูญเสียครั้งนี้เป็นดังไฟส่องสว่างเพื่อให้เกิดการป้องกันที่ดีขึ้นตามมาตรฐาน ดิฉัน SompongNarkkham ช่องฟ้ากว้างแชแนล ในฐานะคนเป็นแม่คนหนึ่ง ขอแสดงความเสียใจแด่ครอบครัวของน้องวายุด้วยนะคะ